สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรสุดาเปงวาเรียนอยู่ชั้นป.1/2 เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระอีกันนะคะ ก่อนอื่นอ่านกอไก่ถึงฮอนฮูกก่อน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปฝึกอ่านกันค่ะ
ใช่ค่ะ
กอไก่อ่านว่า
กอ
ขอไข่อ่านว่า
ขอ
ขอขวดอ่านว่า
ขอ
คอควายอ่านว่า
คอ
คอคนอ่านว่า
คอ
คอระฆังอ่านว่า
คอ
งองูอ่านว่า
งอ
จอจานอ่านว่า
จอ
ชอชิงอ่านว่า
ชอ
ชอช้างอ่านว่า
ชอ
ซอโซ่อ่านว่า
ซอ
ชอเชออ่านว่า
ชอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
ดอชดาอ่านว่า
ดอ
ตอประตักอ่านว่า
ตอ
ถอฐานอ่านว่า
ถอ
ทอมนโทอ่านว่า
ทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่า
ทอ
นอเนนอ่านว่า
นอ
ดอเด็กอ่านว่า
ดอ
ตอเต่าอ่านว่า
ตอ
ถอถุงอ่านว่า
ถอ
ทอทหารอ่านว่า
ทอ
ทอธงอ่านว่า
ทอ
นอหนูอ่านว่า
นอ
บอใบไม้อ่านว่า
บอ
ปอปลาอ่านว่า
ปอ
ผอพึ่งอ่านว่า
หอ
ฝอฝาอ่านว่า
ฝอ
พอพานอ่านว่า
พอ
ฟอฟันอ่านว่า
พอ
พอสำเภาอ่านว่า
พอ
มอม้าอ่านว่า
มอ
ยอยักษ์อ่านว่า
โย
รอเรืออ่านว่า
ลอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
วอแหวนอ่านว่า
วอ
สอสาลาอ่านว่า
สอ
สอฤาษีอ่านว่า
สอ
สอเสืออ่านว่า
สอ
หอหีบอ่านว่า
หอ
ลอจุลาอ่านว่า
ลอ
ออ่างอ่านว่า
อ
ฮอนกฮูกอ่านว่า
ฮอ
สระที่เราเรียนไปแล้วมีสระอะไรบ้าง
สระอา
บังค่ะพัชชา สระอาอยู่ไหน สระอีอยู่ไหน ดังนั้นวันนี้เราเรียนสระ
อี
เอ๊ะสระอีเขียนยังไงนะ พัชชาจับปากกาแล้วเขียนให้เพื่อนดู ขีดเป็นเส้นตรง โค้งๆเหมือนเตารีด ขีดลงมาเป็นสายฝน เหมือนกับเตารีดใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้พร้อมจะฝึกอ่านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค มาที่กระดานกัน ตออา
ตา
ทออา
ทา
สออี
สี ตาทาสี
ลออา
ลา
ตออา
ตา
ดออี
ดี ลาตาดี
ทออา
ทา
ยออา
ยา
ดออี
ดีทายาดี
มออี
มี
นออา
นา
ปออี
ปี มีนาปี
บรรทัดต่อไปนะคะ มออี
มี
พออา
พา
สออี
สี มีภาสี
สออี
สี
กออา
กา
กออี
กีสีกากี
ออา
อา
ตออี
ตี
ฝออา
ฝาอาตีฝา
ตออา
ตา
ตออี
ตี
ออา
อาตาตีอา
หออา
หา
ฝออา
ฝา
ชออี
ชีหาฝาชี
มออี
มี
ชออา
ชา
ดออี
ดี มีชาดี
มออี
มี
นออา
นาพออีคี
พออี
มีนาคี
ออา
อา
ตออี
ตี
ผออี
ผี อาตีผี
มออี
มี
ออี
อี
กออา
กา มีอีกา
ออา
อา
สออี
สี
ตออา
ตา อาสีตา
มออี
มี
ลออี
ลี
ลออา
ลา มีลีลา
ออา
อา
ยออี
ยี
ตออา
ตา อายีตา
มออา
มา
วออีวออา
วา
วออี
วี มาวาวี
มออี
มี
ปอลออี
ปี
ปลี
ปลี
อีกครั้งนะคะ มออี
มี
ปอลออี
ปลี
ดออี
ดี มีปลีดี
หออา
หา
นออา
นา
ทออี
ที หานาที
ตออา
ตา
หออา
หา
สออี
สี ตาหาสี
มออา
มา
กออี
กี
ลออา
ลา มากีลา
ออา
อา
มออี
มี
ยออา
ยา อามียา
รออือ
ลือ
สออี
สี
มออา
มา ลือสีมา
ชออี
ชี
มออา
มา
หออา
หา ชีมาหา
โอเควันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พบกันครั้งหน้าโบกมือบ๊ายบายค่ะสวัสดี